สวัสดีนะคะทุกๆคน วันนี้เราจะพามา สอยดาวกันนะคะ ดาวโจนส์ค่ะ ตัวนี้ได้ปากกามาใหม่นะคะ ขอลองสีเขียวหน่อยนะคะ สีเขียวจะขลังไหมนะคะ เราลองดูกันคืนนี้นะคะ คืนพรุ่งนี้เช้า พรุ่งนี้เช้านะคะ จัดเต็มๆกันเลยนะคะ ขอให้ได้ขอให้โดนบุญมาวาสนาเกิดนะคะ ได้ปากกาใหม่เขียนสวยงามนะคะ จัดไปที่ 803 8032 ค่ะ 80327 นะคะ ตามนี้เลยค่ะ เด่นๆของเขานะคะ จัดไปเจาะให้เลยค่ะ จัดไปคืนนี้นะคะ เด่นมากมาย 032 นะคะ ถ้าไม่มา 082 นะคะ 083 073 นะคะ ประมาณนี้นะคะ เด่นๆของเขานะคะ จัดไปเลยก็ เด่นก็คือ 3 กับ 2 ก็ฟัน 3 นะคะ 3 8 3 7 3 0 นะคะ ก็ 2 7 2 8 2 0 นะคะ เด่นๆของเขาก็ตามนี้นะคะ อีกตัวหนึ่งเหรอคะ ตัวนี้ ก็ตัวนี้มัน 6 ชุด เด่นๆตัวหนึ่งก็ 07 แล้วก็ 08 ค่ะ ตามนี้เลยนะคะ แนวทางตัวเลขนะคะ แนวทางตัวเลข จัดทำเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ผิดถูกประการใดขออภัยนะคะ การพนันมีความเสี่ยง ตัวนี้แนวทางตัวเลข ซื้อตัวไหนขอให้ได้ ซื้อตัวไหนขอให้โดน บุญมาวาสนาเกิดทุกๆคนนะคะ ขอให้ได้ ขอให้โดนทุกๆคนค่ะ เจอกันคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบาย